เกมแรกเอาเกมแรกคือทดสอบพลังปอด
ไม่ยังอ่ะ
มีการเป่าลูกโป่งแข่งกัน
แข่งขันเป่าลูกโป่ง
ยายไฟเจ้าจะให้ไผมาเป่า
เป่าลูกโป่งเอามึงจะจืดเออไงปอดไงชนะเทะ
ห่วยเอาสิซะ ไอ้อีวันละโลกนี่เป่าซะ
นี่
ทำไม
เฝ้าเป่าแล้วเฝ้าตายฮะนะ
บ่บาปน้อง
ยายยง เจ้าให้ไผมาเป่า
มาให้ยายแหลม
ให้เจ้าละเป่า
เอาเป็นยัง
ข่อยบ่มีปอด
ปอดเจ้าไปใส่
เนี่ยข่อยปล่อยดู
ปล่อยจังไหนจังสิว่ายัง
โอ้ยมันปล่อยยังไงมิแต่ว่าหากินปอดมึงเอ้ย สงสัยมันเบิดแต่พุ่นละ
ปล่อยซื้อๆมันยังอยู่ดอก
มันคนละอันมันคนละอันเอา
บ่ยาน
การเป่าลูกโป่งเนี่ยต้องเป่าให้มันใหญ่ละ
พยชาลี ลูกโป่งมันคือสีเดียวกัน
บ่เป็นหยังหรอกลูกโป่งคือเก่า
โอ้ยการแข่งขันต้องคนละสีจิล่ะ
เอาก็วางสั่น
จังไหนวางสั่น
เห็นว่านักมวยเขายังมีมุมแดงมุมเงินเอาเจ้าสีม่วง
โอ้
มันจังบ่หลงกัน
นั่ง
ยายจื้นแล้วฉลาด
พี่น้องเบิ่งการเป่าลูกโป่งแข่งกันการเป่าลูกโป่ง
ตายแล้วเหรอ
โอ้ย ตายได้ไหมอีห่ามึงเอ้ย
แค่ตะลงเพื่อน
แค่แต่ลงเฮียนจนเขาวาน
ยืดลูกโป่งจะได้ยืดมาทางตาเจ้าของ เขายืดเขาก็ยืดออกทางทางตัว ออกทางทางพุ่น ทั้งพุ่นไปแล้วพุ่น ไปมันหล่น
หากินแม่มึงยังมันคือลิงยันอย่างนั้นสติ๊ก
ไอ้มันลุยไปถือตากันนี่หลีซะ
เป่าให้มันหน่วยไง ผู้ใดเป่าแตกก่อนผู้นั้นชนะ
แม่
ทีมนั้นมีคะแนนเจ้าเป่า
โอ้ย
ยายมอด
ฮะ
เจ้ามากลางเป็นกรรมการ
ได้เลย
ฟังเด้อ ยายมอดนับสามมูเจ้าเป่าทันทีอ่ะยายมอดนับ
นักกีฬาทั้งคู่เตรียมตัว ระวังสาม
โอ้ย อีปอบมึง1 2 3
โคโตเขาให้นับสามไม่ได้ยินหรือไง
โอ้ยายมอดเขาก็นับหนึ่งไปหาสามหละ
บอกยังไงตัวคือ
เอาไหม
นักกีฬาทั้งคู่เตรียมตัว1 2 3
เอาพี่น้องเชียร์กันนะครับเชียร์กัน
เชียร์กัน
เอาลงไป
ยายแหลมเอาให้มันลุยหนีไปไปนะได้เปรียบได้เปรียบ
ยายแหลมเชียร์กันหน่อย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 ให้แตกก่อนผู้ชนะเอา มีการเป่าลูกโป่งแข่งกัน ครับ
ยายแหลม
เอาแตกก่อนกันเล่นเงินก็ได้นะครับเล่นเสียเลยเอาเลยเอา ผลสุดท้ายเขาได้ผู้ชนะแล้ว
อีหนาลิงมึงเป่าตั้งนานแล้วทำไมมันมีแตก
เป่าตะกอนเขาปีอีปอบเอ้ย
ชนะ
ก้อนมันสิเป็นยังมันสิแตกแม่มันสิเอาลูกโป่งหัวมาให้กู ก็ย้อนมันเปลี่ยนนะแหม่
สนะคือเก่า
เปลี่ยนเหรอแม่
ที่กูนี่
ที่
ลำเอียง
เอียงยังไง
ว่าอยากจะได้เอาลูกโป่งหัวไหมกู เอาไหม
เขา
เป่าไหม
การแข่งขันมันต้องมีไหวพริบ
ไหวพริบห้าขวบ
พริบกับพริบโพดเล่นแบบนี้ตีเล่นบ่ซื้อเป่าไหม
เป่าไม่ก็ได้ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนลูกโป่งไปมา
เอาเป่าไหมบ่เอาที่ก็ได้เอา
โอ้ยบ่เป่าเด้อกระสอบ เป่าลูกโป่งยังบ่ขึ้นอยู่
โอ้กระสอบนี่บ่ให้เป่า
ถือว่าจะแตกยังสั่น
มันนี่สิบรรยายให้ฟัง
ไม่เอา
กระเป๋านี่เอ้ยกระสอบกระสอบ
บ่แม่นกระเป๋า
กระสอบนี่เป็นกีฬาพื้นบ้านของอีสานบ้านเฮา
เอากระเป๋ามาเป่าก็ดีเด้ข่อยว่า
มันดีอย่าง
มันจังสิน่าแตก
เฮ้ยอันนี้บ่ได้เป่าให้แตกกระสอบเนี่ยกระสอบนี่เป็นกีฬาพื้นบ้านของอีสานบ้านเฮาตั้งแต่พอแต่แม่เพิ่นแข่งกันม่วนเบิดบัด
เฮ้ยเมียน
วิ่งกระสอบแข่งกัน
โอ้ก็จากนาคือว่าก็ไปนี่เป็นการวิ่งกระสอบ
เอายายจื้น
ฮะ
จะวิ่งเป็นยุติ
โอ้ยคนนี้ละแชมป์วิ่งกระสอบอ่ะ
เออ พอดีมึงสาธิตให้ลูกหลานไงรุ่นในหูตา
โอ้โหจักสบ
เกิดไม่ไงรุ่นเอ้า
เบิ่งว่าการวิ่งกระสอบที่ถูกวิธีเด้อ
ต่อไปเป็นการ
เบิ่งยายจืนบัดนี้
การวิ่งกระสอบที่ถูกต้อง เป็นกีฬาพื้นบ้านของไทยเรา โอ้
เอาจักรอบก็ได้นะพี่
มึงเห็นยัง
วิ่งกระสอบมันตัวนั่นน่ะ
อีห่ามึงเอ้ยอันนั้นมันยำกระสอบ
เอามันจ่อมันก็ได้ซ้ำนี่ตัว
กระเฮ็ดบ่เป็นก็บ่ถามกูแน่เนาะ
เอาจะเฮ็ดเป็นรู้สันบอก
โอ้ยเขาบ่เฮ็ดจังซั่น
เฮ็ดจังไหน
เขาในกระสอบแลน
โอ้
เข้าใจว่ากูเทไปเบิ่ง
อีแหลมมันฉลาด
โอ้ยคนรุ่นเก่า
คนต้องอยู่ในกระสอบแล้วก็วิ่ง
ยายแหลมเราเป็นคนเก่าคนแก่
บ่แม่นสิป่วยหรอ
เราเฮ็ดเป็นอยู่แล้ว
เป็นจากค่าย
มันยังว่าเฮ็ดน้ำพอกอน้ำคู่
ต้องเบิ่งยายแหลม
แสดงหน่อยสิหูจัก
มันเฮ็ดหยังล่ะ
เขาเรียบร้อยแล้วก็หลีกทางเพิ่นเด้อ
เอาไปแล้วเว้ย
อีแหลม
ฮะ
โอ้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 อีแหลม
มันยัง
ไงงอนกินข้าวเท่างอนหัวงอกเนาะอีสมองลิง ถ้ามึงกี่ปึกหลายมึงจะมาเล่นกระสอบแล้วมึงไปเล่นบุรขี้มูกอยู่หลังห้านกูไป
จริง
แกออกให้กูแน่สะ
กูสิทดสอบไปเบิ้ง
เอาครับ เอาดึงออกกระสอบ
เอามาคือลิ้นตกสาง
มึงมาพูดให้แต่ โอ้ยทรงผมกับพ่อทรงผมก็สิตัดมาตลาดเกตสยองกูเนาะ
พอได้ตัดมาแต่เกตสยอง
ตัดมาทางไหน
บุรีรัมย์เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์แล้วมันเป็นร้านตัดผม
ไม่ยังสะ
มันก็ต้องบุรีรัมย์เสียเลย เอ๊ะกูพ่อไหนอีแหลมแล้วกูคิดพ่อกูสิกินอหย่างเนาะบุรีรัมย์ได้ยังกิน
เกี่ยวกับแนวกิน
เกี่ยวแล้วเนาะเห็นหนามันเนาะ
โอ้ขึ้นพ่อของปลา
คิดพ่อแล้วบัดเนี่ย
ยังล่ะ
โอ้ยสมควรแล้ ว
นี่หยังล่ะ
สีอมลิง
อีภาคเอ้ย
โอ้ยอีปอมเอ้ย
มาหวานร้อนคิดไปคิดมากูบ่กินดอกอมลิงกูขี้เดียดกันร้อนด่างนี่แหลม
เอาบอกจังว่ามึงหัวลอกเขาเห็นหยัง
มึงเฮ็ดเป็น
เฮ็ดเป็นสันติ
เฮ็ดเป็นแต่ที่ทดสอบให้มันเบิ่งอย่างนี้มันปึกมันหนาโพด
เอายายแหลมมาอยู่ในกระสอบอยู่จังไหน
จังว่าน่ะเรา มันสิทดสอบให้เบิ่งนะ
เออ เอา
เอาเฮ็ดเบิ่งเอา
โอ้เอาขาเขา
เฮ็ดเป็นหนาวเซอรี่
เออกะซี่เนี่ยยายแหลมเนี่ยหัวเขาว่านี่ไหม
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็น
หลง
อันนี้ผู้หูจริงหูอีหลี
เออหูแท้
เอาแล้วก็แล่นด้วยบัดนี้ไปเลย
ไปวิ่งกระสอบเด้อ
เมนเด้อเมนเด้อตัวละ50เมน
บ่แม่นแม่น
ไม่ยังสั่น
ก็เจ้าหมาไปปล่อยหัวบ้าน
บ่แม่นแล่นจังสิเอาลูกไปแล่นไหม
เอาลุกลุกลุก
เอาดิ้นเลยแล่นดีๆลูก
เอา
ให้ซ้
มันก็ลองด้วยแหลมไปหลากมาไกลปะน่ะ
เอา
มันก็เป็นสั่น
ขอโทษ
เอาแม่เอาแม่
เขาหยอกสิหรอก
เอาลูกไปเต้าไว้
เอา
เอาเนี่ย เอาเนี่ยแม่
ไม่เอาเลย
เงียบเงียบเงียบ เขาหยอกเขาหยอก
กูเจ็บขาเลย
เจ็บจังไหนล่ะมันก็รอพวกเจ้าน่ะเว้ย
หยอกสิเนาะหยอกเยอะ
กูอยากอายคนนี้
อยากอายป่ะนะเอาละเศร้าเศร้า
กูที่บอกแม่กู กูซื้อขนมมากูไม่สู้กินน้ำ
เว้ยกูให้ขี้เดียดขนม
เอาละเอาละเอาละ
นี่ก็เครียด
อีนี่ก็ซัวอีนี่ก็ซัวอีนี่ก็ซัว
พอแล้ว
ไปแกล้งน้องให้ยังของไฟ แม่ไม่ตำปากวันนี้ ไอ้อีหลีบัด ไอ้อีหลีบัดนี้เศร้าเศร้า
เอาไม่ต้องพูดไงนี่
ตามมาเด็กหน่อยเนาะสูงก็ได้
ตื้มมาเลย
เจ็บอีหลี
ตำปาก
วันก็ดำเนาะหาเอ้ย
มีแต่ผู้ใหญ่ยังมาหาปลาเราเดี๋ยวนี้ไป
อะไรเป็นอย่าง
เฮ้ยยายก็สร้างเรื่องยายบูจากปั๊มขึ้นมาเนี่ย
เอาละมึงเอาอีกจะปึกบ่ปากหนึ่งพอแล้วนี่ตะปุยไงเศร้า
ยายก็สร้างเรื่องยายบูจากความเมื่อกี้เลย
พอแล้วพอแล้ว
บางทีก็ซัว
เนี่ย
อีนี่ก็ซัว
เฮ้ย
แม่ดีก็พู
เอาละเอาละเอาละ
เอาไปไป
แกล้งน้องไปไปเศร้า
ไปละ
ถ้ามันเป็นแบบนี้กูไม่เล่นแม่มันหรอก เอาแต่มันสิมันมาหมดแต่ตัวนี้นะนะ กูสินอนแม่มันสอดแจ้งกูแล้วกูบอกมาเล่นเด็กกูเนี่ย โอ้ยกูคิดว่าที่พ่อที่แม่กูดิ แต่ว่ากูหลงสิกมาแต่หลังเนาะ
เอา
เฮ้ยปลาหมึกกู
มันจะสิปลาหมึกผู้ใดเดี๋ยวกูกินแม่มันหมดเลยล่ะ
แล้วไปอีกขาบหนึ่งแล้วมันแทงขี้ที่
เฮ้ยเฮ้ย เอาส่งออกจากดากเนี่ยมันของงามดากเลยนะ
มันจะมายากกันน้ำดากกูเอาดากมึงมันรอดกันกว่า